สวัสดีทุกคนเนาะ วันนี้มายามมื้อนี้มาได้กินข้าวนำกันโกแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้แต่เช้า กินคนเดียวมื้อนี้เด็กๆกินก่อนแล้ว แกงหน่อไม้ใส่เห็ดหูหนูแล้วก็เห็ดนางฟ้า คำใหญ่ๆ
แต่ว่าเมื่อเอาเด็ก
แกงหน่อไม้แต่แต่ดึกเนาะทุกคนบ่ต้มไว้แต่ตอนแลงแล้วก็ยามมื้อเช้าแล้วก็แกง ใครเห็นคลิปนี้ตอนใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อทุกคนช่องเบลล่าเดลต้าช่วงนี้เบลล่ากับนั่นเดลต้าบ่ค่อยเฮ็ดคลิปให้แม่เนาะ
ยัง
ก็เลยแม่ก็เลยเฮ็ดเอง
จบยัง นั่ง
แซ่บทุกคนแซ่บ
นั่ง
คำสุดท้ายทุกคนใหญ่ๆ
เสียตินูอีหูอีนาอีเตี้ย
อื้อหือฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เบลล่าแล้วก็เดลต้าให้ด้วยทุกคนบ๊ายบาย